สวัสดีครับ มาตลาดนะครับผม มาซื้อข้าวต้มนะครับผมทุกคน ตลาดสะพานขาวนะครับผม ซื้อกันแจกก่อนครับผม เอานี่ถุงหนึ่งครับ
คนละครึ่งไหม
ไม่ครับ
30
กับข้าวมีทุกอย่างนะครับผม ถุงละ 30 บาทเองนะครับ
470
ไปซื้อข้าวต้มนะครับผม ตอนเย็นคนเยอะมากเลยครับ คนเยอะเกิน เดินไม่ได้เลยครับ ดูสิครับ คนเยอะมากๆ เลยครับผม ก็ไปซื้อข้าวต้มที่มีใบเตยนะครับผม ไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่าครับ ไม่มีอีกแล้วครับ ก็อยากกินมะละกอเหมือนกัน มีทุกอย่างนะครับผม คนเยอะจริงๆ เลยครับ นี่ครับ ของทอดนะครับผม ลูกชิ้นนึ่งนะครับทุกคน อันนี้ครับผม คนเยอะมากๆ เลยครับ <laughs> กลับเลยครับผม ข้าวต้มไม่มี โอเคนะครับทุกคน บ๊ายบาย